สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ล่าสุดตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากที่ไหนครับผม เชียงรายนะฮะ หนึ่งรถตู้เลย
ชาวเชียงรายมาเยี่ยมค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับ โอ้สาวเชียงราย งามขนาดเลยนะ โอ้ย ออกมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ออกจากเชียงรายตอนไหนฮะ
โอ้มาจากเชียงรายตั้งแต่กี่วันละ
อ๋อคือตลอดเที่ยวทำบุญมาเรื่อยๆโอ
4วัน 5 วันแล้ว ใช่ค่ะมาทำบุญมาเรื่อยๆ
้ เดี๋ยวส่องเลขทะเบียนหน่อย 0861 นะฮะ คุณลุงก็ อยู่ตรงใกล้ๆห้องน้ำพอดีนะฮะ ไหว้ทักทายต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มา
ชาวเชียงรายมาเยี่ยมค่ะ
ครับ
ห้องน้ำฝั่งนี้นะ
ลวดเล็ก แม่ ดาน่ะอยู่ไหนลวดเล็กเจ้าน่ะ
รถเล็กไม่ได้รถเล็ก
NFC มาจาก
เอาลวดเล็กกับมัดตัวนี้เนี่ย
เมืองไหนเนาะ
เอาลวดเล็กมัดตึงใส่กันแล้วเชือกแดงมัด แต่งต้นไม้
ค่ะคุณแม่
ตอนนี้คุณลุงก็กำลังตกแต่งสวนอยู่นะทุกคน
นะครับ โซโลครับเสกโลโซ ตัวนี้คมกว่า ไหนเสือมานิ้วมาดิเสือ คมบ่โอ้บ่เข่าอีหลีลุงตัดนิ้วเสือบ่ได้เลย
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาให้
บ่เข่าเลย
ไปพา FC ไปไหว้ องค์ปู่ดิ
อ่ะ เดี๋ยวนะครับ
รับมีดก็ไม่ได้นะ
อ๋อมาพักที่นี่
โอ้
ที่โรงแรม
21วันนี้25เนาะ25วันที่5แล้ว
เอา พานใบสีก็มีนะครับ
อ๋อค่ะ จ้ะจ้ะ
บูชาพานใบสีได้นะครับ
โอ้ค่ะถ่ายเป็นภาพนิ่งเนาะ อ๋อค่ะ
กำลังสวยเลยตอนนี้ แสงสีทองโอ้โหส่องไปที่ สรีระองค์ปู่เนี่ยวิบวับวิบวับเลยทุกคนดู
จุดได้เลยนะคะไฟอยู่ที่ตะเกียงนะคะค่ะ บายสีก็มีนะคะท่านใดต้องการรับบายสีนะคะ ค่ะ9 ดอกค่ะ ก็ดีใจมากเลยนะคะแยกนะคะเดินทางมาจากเชียงรายนะคะน่ารักมากประทับใจมากๆเลยนะคะมาถึงแย้มแจ่มใสเลยนะคะเพราะว่าดีใจ
ทัวร์ลงชุดที่หนึ่ง
นะคะ ทัวร์ลงนะคะชุดที่หนึ่ง
โอ้โทรศัพท์อะไรสวยจังฮะ
จ้ะ
ฮะ
ฮะ
โอ
เดี๋ยวโทรศัพท์อะไรสวยจัง
้แอน
<laughs> สวยมากไหมสวยไหม
โอ
เคสส้วยนะแต่ถ้าดูข้างหน้าก็ <laughs> เละตุ้มเป๊ะหมด <laughs> เสือเชื่อไหมชุดเนี้ยได้เจอคุณลุง
อืม
เพราะว่า
แต่เช้าเลย
ถ้ามาเมื่อวานน่ะไม่ได้เจอน่ะ
ช่วงหลายวันที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เจอ
ใช่ ใช่ นี่ค่ะ
ถือว่าคณะทัวร์เชียงราย
โชคดีโชคดี
โชคดี นะครับ
นะคะ
เพราะเคยเห็น FC หลายท่านบอกเวลาเดินทางมาถึงแล้วโอ้ยโชคไม่ดีเลยไม่ได้เจอลุงพลแต่ใครไม่ได้เจอก็บอกโอ้มีบุญจังเลยวันนี้ได้มาเจอลุงพลใช่นะฮะนี่คือคำพูดที่
จ้ะ โอ้ย เนาะ ลุงพลนั่นแหละ
FC พูดเป็นประจำนะครับ
เพราะว่าเพิ่นก็เดินทางมาไกลนะและก็แวะหลายที่ด้วย
ครับ
เมื่อกี้สอบถามแล้วนะคะ ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะแวะมานะคะ
ตลอดทำบุญ
ตลอดทำบุญ นะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ทัวร์ชุดแรกนะคะ ค่ะฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP โค TP ซีด้วยนะคะเจลล้างหน้าเจลล้างน้ำที
นี่นะฮะองค์ปู่สีทองสวยงามจริงๆนะตอนนี้นะฮะ
กระท่อมทารีต้าแทนนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฝากเป็นกำลังใจตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็ตั้งท่องคาถาองค์ปู่สามจบค่ะ
ฝนตก
เจ้าก็คือข้า จะเหมือนกับ เจ้า
อีกหลายท่านตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับผม
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ
สวยจริงเห็นองค์ปู่สวยมาก
เป็นสีครามเลยนะโทรศัพท์ป้าไปบ้าน ท้องฟ้าเป็นสีคราม
หมดลงมาไม่หมดนะคะ
ขึ้นได้เลยนะคะกราบไหว้แล้วก็ชมบารมีขององค์ปู่ได้เลย ขอพรได้เลย ไหนๆก็มาแล้วก็อย่าลืมนะคะขึ้นข้างบนชมบารมีขององค์ปู่ใกล้ๆเลยนะคะไปแตะร่างขององค์ปู่ได้เลย
สองคันรถหนึ่งรถตู้แล้วก็ หนึ่งรถ
เอ๊ะ
ก็ฝาก FC นะฮะอุดหนุนสินค้าบริษัท มนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะทีพีสกินนะฮะ
มันเข้ากลุ่มเข้าก้อนกับของมันตีเอา
<coughs> ทีพีกาแฟซีบัคทอมพลัสเบต้ากูแคน
มันไม่อดไม่อยากเลย
ทีพีโกโก้นะฮะมีเสื้อโปโลเสื้อ
เพราะว่ามัน
คอปกนะสวยๆหลายๆรุ่นนะให้ท่าน
เสือ
ได้
ถ่ายหน่อยกลับกรุงเทพวันไหน
เลือกซื้อนะครับผมโอ้อีกนานเลยครับผมรอบนี้ใช่ครับผม
อีกนานใช่ไหม ถ้ากลับก็ชวนป้าที่บ้านไปดิ
สะกิดหน่อยใช่ไหม
เออสะกิดหน่อยเผื่อเออ
เผื่อจะเนาะ
เออ
โทรหาแอดมินนะ27947526นะครับแล้วก็
10 กว่าคนเนาะ
นะวันนี้ก็วันที่
วันนี้
25 แล้วนะทุกคน อีก
นมัส
6 วันนะฮะเราก็จะได้ รวมพลังที่สุดยิ่งใหญ่
ยินดีต้อนรับเวลคัม
อีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่
สู่ ปาริจิตนาคราช
เราติดตามชีวิตของคุณลุงคุณป้ามา3 ปีกว่านะ เราเชื่อว่า <coughs> พลังแห่งความดีนะฮะบุญบารมีแล้วก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะ ในความเป็นคนของลุงพลเนี่ยนะครับ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ขาดไม่ได้เลยก็คือพลังจากความรักของ FCTP ทั่วโลกนะ จะนำพาให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมขอให้ คุณลุงได้รับ ข่าวดีนะครับทุกคนนะฮะ จริงมุมด้านหน้าเราก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเดี๋ยวต้องเดินไปมุมด้านหน้านิดนึงสวยดี นี่ โอ้เห็นสีทองสวยงามมากเลย ระยิบระยับ นี่นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะให้กำลังใจนะครับ ดูคลิปไม่จบไม่เป็นไรนะดูให้สัก 3-4 นาทีพอเห็น โฆษณาสักตัวขั้นกลางนะฮะจะได้มีอะไรได้นะครับผมนะ แล้วท่านก็ ชมโฆษณานะครับผมดูคลิปอื่นย้อนหลังให้ด้วยนะครับเสือพาไป สวัสดีครับ